ไปแล้ว โอ้โห ตรงนี้ได้ไหม
เออมันมองไม่เห็นจอใช่มันมองไม่เห็นจอก็ยังว่าทำไมเขาตั้งไกล
<laughs> มันมันไกลใช่ครับ
เอา
เอ้า เอ้า
เคอรี่มันทำไงนะเว้ยยิงลงอย่างนี้ป่ะ
คุณไม่รู้ว่าคุณบังหมดเลย อุปกรณ์คุณเอาเรื่องอยู่นะ
แน่นอนครับ channel ผมคนกดไลค์ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคน
อะไรอ่ะ
อันไลค์ประมาณเหมือนพันล้านอ่ะทั้งทั้งโลกอ่ะ
เออ มันก็จับง่ายดีเหมือนกันนะ
อุ้ยสวย คนส่งสวย คนทำแต้มงั้นๆน่ะ เฮ้ยหนู เท่ไหมเนี่ย
ลงไหมเมื่อกี้
กำลังทำปากเนี้ย
ลงครับ แปดเท่าเหรอ
แปดเท่าแล้ว
เดี๋ยวมาไม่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 นั่งไปนั่งไป
นี่
อย่า
ใช่เราต้องเป็นสุภาพบุรุษ
เปล่าเปล่า โอที
แบงแบง
แบะ แบะไม่แบ่งฮะ
นี่ เดิร์ก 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 เดิร์กพี่เอก
เด้อไงเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
อุ้ยเขาปั๊ม ปั๊มไปกัน
เฮ้ยทีมเดียวกันอย่ารุนแรงทีมเดียวกัน วันวันเสาร์ค่อยไปปล่อยวันเสาร์ค่อยไปปล่อยทีมเดียวกัน ตี ล่อนี่ล่อเลยนี่ล่อเลย
แปด
แข่งอะไรกันนะวันเสาร์
สวิต ทีมผมไง
อ๋อ พุซี่อะนะ
เออไม่ชื่อทีมว่าโฮมี่
เอ้ย อ๋อมันออกมันออกกล้องได้ไหมเนี่ยพูดไปแล้วอะ
ชื่อชื่อทีมคือโฮมี่
โฮมี่
พูดออกกล้องไปแล้วมัน
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็คล้องจองกับพิซซี่ ฮะ โฮมี่ฮีโมมอะไรวะ ไม่ผวนเป็นภาษาอังกฤษสแลง you know เป็นฮิปฮอปฮิปฮอปสแลง คุณจะฟังได้ตามเพลง ใครฟังไหมฮิปฮอปโพลิสอ่ะ go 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 keep running homie go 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 วิ่งไปเพื่อนย่า นี่กูพูดเยอะเกินไปป่ะวะ
จริง
ได้แต่มายังพูดไม่หยุดเลยนะวันเนี้ย กินวันนี้วันนี้กินมายัง
โอ้จริง วันนี้ทำงานทั้งวันเลยอะ ขนาดวันนี้ทำงานทั้งวันจับโทรศัพท์แค่ตอนเที่ยงกูยังโดนด่าเรื่องโทรศัพท์บอกเนี่ยแล้วจะไปทำงานข้างนอกไม่จับโทรศัพท์ไปจับแล้วเป็นไงก็นี่ทั้งวันนั้นด้วยกันเห็นจับ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้เจ้านายเขาคือดูเราว่าเราโพสอะไรเฟซอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่อันนี้ปิด unfriend ไปแล้วไม่มีเพื่อนปิดเป็นสาธารณะ ให้ปิดเป็นเพื่อนเท่านั้น แต่ไม่โพสอะไรเกี่ยวกับงานแล้วเลยเถอะ ให้เขารู้ว่ากูว่างงานต่อไป
ด่าต่อหน้าดีกว่าใช่ไหม
ไม่อยากเลย เดี๋ยวต่อย นี่ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องอะไรนี่ไม่ประโยชน์นี่เห็นป่ะ นี่มาแล้ว นี่นี่มาแล้ว
เฮียตอนเลือกกูยิงอย่างแหลมลงทุกลูกเลย
แหลม
แหลมจริงกูกูยังตกใจเลยแบบเฮ้ยมันแหลมขนาดนั้นแล้วแม่งละมุดลงแบบโอ้
inner ตัวนี้ไม่ต้อง ไม่ปิดหรอก ลงแรง
เอา
เอ้ย นี่สามแล้วเอ้ยเอ้ย keep running homie ไม่ใช่ทีมกูออกไปเลยเขต
เอา ฟัง
นี่นี่ทีมผมทีมผมดูดู นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ออกไปออกไปทั้งคู่เลยเหี้ยวันเสาร์ไม่ต้องมา กูเทรดออกทั้งคู่เลย โฮมี่ฮะโฮมี่ พี่ปิ๊กไปแปลไทยให้เฮียฟังนี้ ฮีโมมฮีโมมโฮมี่ฮีโมม
ต้องผวนเหรอ
ไม่ต้องมันเป็นภาษาอังกฤษ
สิบสี่ละ
ก็นับแต้มเหมือนได้ไม่ต้องกดแล้ว
เอา
ไอ้เยอะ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 
โอ้โหข้ามโซนนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่รู้จริงๆต้องรับลูกนะ ไม่มีใครจ่ายค่ามือเลยสักคน
โอ้ยแม่ง คือกูก็กะว่าเอามุมกว้างให้มันเห็นทั้งสนามไอ้เหี้ยส่งไปแบบโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้มุมกลางพระตุ้ยมุมกลางมุมกว้างภาพไม่ชัด นี่ทีมผมนี่ดูทีมผมทีมผมเป็นไง เออ
เฮ้ยตั้งแต่เฮ้ยเสื้อเนี้ยตั้งแต่
ตั้งแต่มึงยังเป็นวุ้นน่ะไอบอล
ทำไมรู้อ่ะ
เอากดได้ไว้ก่อนด้วย
ทำไมเฮียรู้อ่ะอ๋อห้องข้างๆแน่เลยที่ชอบออกมาดมควันอยู่ตรงระเบียง แม่งพูดสักคันเลย ผมไม่อยากเกาเลย ไอ้ด็อกเตอร์มีแบตแล้ว ไม่สบายเฮีย ไม่สบายกินเบียร์ดิ คนอ้วนก็เงี้ยเฮีย ใครพูดวะ นี่ทีมผมเขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว นี่นี่นี่ทีมผมเฮ้ยอย่าส่งทีมเล่นทำแต้มคนเดียวอย่าส่งโอ้โห นี่ก็ทีมผม เอ๊ะเห็นไหมพี่ชายผมเองคนเนี้ย เฮ้ยวันนี้ไฮไลท์เยอะเฮียลองกลับไปดูเลยนี่นี่อย่ายอมกันอย่ายอมกันอย่ายอมกัน พี่บอกแล้วน้องว่าเองจะแม่นสู้เท่าพี่เหรอ
กูอย่างท้อเลย
บอกตั้งแต่ บอกตั้งแต่ในคอมเมนต์แล้ว ใครเขาชอบใช้ตีนเอ้ยโห
โอ้ ย
ดีทุกอย่างยกเว้นท่าส่งที่อย่างเงี้ยเหี้ยกูนึกว่าจะส่งดีกว่านี้ ส่ง พี่ผมพี่ผม พี่แม่น่ะมาใครน้องไอ้ใครพี่มึง ไม่มีอะไร สั้นไอ้เหี้ย นี่พี่เอกโชว์โชว์ ทีมเฮียอั๋นทีมเฮียอั๋นเมื่อกี้เฮียอั๋นพูด
เดี๋ยวนะเขาจะมา fast break กันอย่างเดียวเลยเหรอวะ
ใครยิงอะไรนะ โอเคดีเช่าเขาอยู่
บ้าน
ไอ้เฮียนี่กลัวบ้านบึ้ม
อุ้ยเหนียวจัน
ไม่เฮียเวลาใครพูดอย่างนี้ที่มอนะแม่งแพ้ตลอดเลยผมยิงลงเลยอะ จริง รู้ตัวด้วยเหรอมึงปิดฟาวอ่ะ ยิงฟาวเป็นปัญหา
มึงไปแซะเขาเยอะจังวะวันนี้ ไปไหนแล้วเนี่ย
ตามไม่ทันแล้วมันทิ่มแล้วมาเลย
จะหมดแล้วสองงานหนึ่ง